เฮ้ยมันเท่านี้จะมีกลิ่นคนชั่วนะ
อยู่กับอยู่กับ Hitman
เปิดสนามเขาเสียหมดเลย
อ๋อเจอเหยื่อแล้ว
โอ้อันที่หนึ่งเย่อันที่สองอันที่สามแล้วก็
ตายยังไงล่ะ
กูไปฆ่าพ่อมึงเลยเวน
เฮ้อกูก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เรียบร้อย
ไอ้บ้าเอ้ยทำไมฉันต้องมาเห็นอะไรแบบนี้ด้วย
<laughs> คิดว่าจะหนีพ้นเหรอ <laughs> ข้าคือ Hitman
เฮ้ยดูสภาพศพกูดิอัปปีชิบหายเลย
เงียบๆก็เข้าไป
เฮ้ยฟัแต่กูพูดได้เหรอวะเนี่ย
ลายต่อไปต้องวางกับดักไว้ <laughs> แค่นี้ก็สิ้นเรื่องหนึ่งสองสามโอเคเยี่ยมไปเลย
แถวนี้มีใครอยู่ไหมนะ ฉันหาทำ quest ดีกว่าวันนี้สีเขียว ยิงแล้ววะเฮ้ยทำ quest คนเดียวก็ได้กดไป กดไป
<laughs> ตามแผน
เดี๋ยว
ฉันนี่แหละ Hitman โคตรเท่เลยวะ
ฮะจะบอกนึงมาแค่เนี้ย แค่นี้เนี่ยนะ เฮ้ย
ถึงตาผมบ้างสวัสดีทุกคนผมนักมายากลดูนะหัวใจแวบ ว้าวเป็นกระต่ายน่ารัก
วิวโคตรสวยอ่ะ
ฉันก็ว่ากันเลย
เฮ้สนใจดูมายากลเปล่า
เอาดิเพื่อน
ยินดีเป็นอย่างยิ่งจับตาดูผ้าสีแดงนี่
โคตรเทพเลยว่ะเพื่อน
ต่อไปโยนออกไปนี่เป็นไงผีเสื้อ
เก่งขนาดเลยบักฮามึงนี่โอ้เก่งมาก
ขอบใจมากเพื่อนแต่ไม่หมดแค่นั้นนะฉันมีอีก
เออมีอีกเหรอฮะ
เอ้าหายไปแล้วอ่ะเขาไปไหนแล้วล่ะเพื่อน
ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
โอ้โหนายเก่งเกินไปแล้วนะเพื่อนสุดยอดไปเลยอ่ะ
โอเคเพื่อนโชว์จบแล้วอ่ะจะมีของฝากให้นายด้วยเพื่อนโอเคฉันไปละ
โอ้ยตายเดี๋ยวเขาเก่งจริงๆอ่ะ สีขาวเพื่อนนายอ่ะอะ ฮะ เออสีขาว
ฮ่าฮ่าฮ่าหลอกควายสบายใจจังหลอกกี่ครั้งก็ยังเป็นควาย
ผมเพื่อนช่วงนี้งานค้างเยอะมากเลย
ฉันก็ไม่ต่างกันหรอกสนใจดูมายากลผมไหมหามายากลเหรอเชียวแหวนนี่อันนี้คือกลตัดตัว ผมเลือกคุณหาไหนเลยกันเหรอฉันเนี่ยนะโอ้ยดีใจว่ะ
ไปเลยเพื่อนเขาเลือกนายอ่ะ
ได้ลองเล่นกลด้วยใช่ใช่แล้วก็เลยครั้งสุดท้ายในชีวิตนะตื่นเต้นจังเลยจับตาจับตูดดูดีนะครับ
ฮะ
นี่ไง
โอ้โหสุดยอดไปเลยอ่ะเพื่อน
โอเคครับออกมาได้แล้วจะคิดว่าฉันจะตายแล้วซะอีกใช่ไหมผมก็กลัวเหมือนกันโอเคผมไปแล้วนะ
บ๊ายบายครับโคตรสุดยอดอ่ะบอกเลยอ่ะเพื่อน
ฉันก็คิดว่าเขาน่าทึ่งมากๆเลย
ใช่ไหมใช่ไหมฉันก็ตกใจว่าเขาจะสับนายไปโครงการคนละครึ่งแล้วอ่ะ
ใช่ฉันก็คิดเหมือนกันโอเคฉันจะไปหาเรา quest แล้วนะเพื่อน
โอเคไว้เจอกัน
เนี่ย
โอ้ยยานี่ไม่มีอะไรให้ดูเลยอ่ะมีแต่ให้กินเอ้าเอ้าเอ้ยฉันลืมไปฉันใส่ชุดดีกว่าบ้าเอ้ยเรานี่มันโง่จริงเฮ้อ
ใครบังอาจบุกยานข้า ใครกัน ใครบุกยานของฉัน
เสียงใครไปบ่นอะไรตรงนั้นนะ
จะต้องกำจัดคนบุกรุกยาน
ฆ่าคนบนยานเหรอจะไปอยู่แล้วมาได้ไงวะเนี่ย
พลังสายตาพิฆา
ชิบหายแล้ว
ตจงตายไปซะ
อย่าทำฉันเลย
โอ้ไม่นะยานข้า
ก็แกยิงฉันเองนะไอ้โง่
แกหาว่าฉันโง่อย่างนั้นเหรอ
ฉันพูดเล่นฉัน ใจเย็นสิวะเฮ้ยบ้าเอ้ย
ฉันจะตามไล่ล่าแก
บ้าฉันไม่น่าเข้ามาเลยเออ ว้าวอาวุธ เจ๋งเจ๋วไปเลยอย่างนี้มันสุดยอดอ่ะ <laughs> แล้วแกก็จะโดนฉันอัด
ออกมาใส่งีเงา
ให้มันด่าฉันเสียเลย
ฉันรู้ว่าแกอยู่แถวนี้ไอ้งั่ง
ฉันรู้เขาเป็นโง่ใครหรอกเฮ้ย ไปตายสแกนะไอ้นวลโซ่
ฉันไม่อ่อนแอขนาดหรอกนะ เออ
ฮะบ้าเอ้ย
เฮ้อนี่นั่นแต่นี้ไม่พ้นหรอก
ฉันไม่อยู่แล้วเว้ยฉันไปแล้วไอ้บ้าเอ้ยคนเหล็กสีฉันไปแล้ว
จะว่าไงนะอาจจะเปรียบเทียบแบบนั้นได้ไงวะฉันจะฆ่าแก
ฉันไปแล้วอย่าอยู่กับฉันเลยโอ้ยโอ้ยหาไม่ใช่นินจานารูโตะแล้วเว้ย ไปแล้วเว้ย โดนสวนคือสบายนะแกนะ
นั่นแกจะทำอะไรนะ ไม่ เดี๋ยว <laughs> คือเป็นแบบนี้ฉันต้องตายแน่เลย <laughs> ฉันขอร้องละช่วยฉันที
ฮะเออ คือว่า ฉันก็ ฉันต้องช่วยนายโอเคยื่นมือมา
ฉันต้องขอบคุณนายจริงนะเพื่อน
ไม่เป็นไรเราเพื่อนมีอะไรก็ช่วยกันโอ้
ฮ่าฮ่าฮ่าเก่งเสียจังเลยไอ้โง่
โอ้ยโคตรจุกเลยเฮ้ยบ้าเอ้ย เพื่อนถล่มมันเลย
โอ้ จัดไปเลยเพื่อน
เฮ้ยจีจุกอ่ะ
เมื่อกี้แกทำอะไรอ่ะฮะอะไรน่ะ
สวัสดีเพื่อนฉันมาแล้ว